ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Gacha Gaming ว่าชีวิตกาชาวันนี้อยู่กับเกม Potion Permit วันที่เท่าไหร่วะ 18 นี้วันที่ 18 กันแล้วโอ้โหรู้สึกว่าตัวเกมเขาจะมีอัปเดตใหม่มานะก็คือตรงนี้เราจะสามารถปลูกสมุนไพรได้แต่ว่าเราต้องซ่อมมันเสียก่อนนะฮะ ดีดีดีเอาละเดี๋ยววันนี้เรามีอะไรบ้าง เรามีตามหา5 nugget 5 gold nugget ให้กับ ไลเนอร์นะฮะเพื่อเอาไปทำอะไรวะเนี่ย น่าจะอัพโต๊ะเนาะน่าจะอัพโต๊ะแล้วก็อันนี้ อ๋ออันนี้ quest ไอที่ถัก ไอเขาเรียกอะไร necking นะ necking ที่หายไปของคุณนายมาริเอล แล้วก็ตกปลา 20 ตัวแต่ต้องเป็นปลาที่มี white meat ด้วย นะฮะ แล้วก็มีอันนี้อ๋อโอนดัฟฟิงว่ะอันนี้น่าจะเอาไปทำอะไรให้กับไลเนอร์สักอย่างแต่ไม่น่า quest ไหนวะ อ๋อ quest น่าจะเป็นเกี่ยว quest อุบัติเหตุ ที่ภูเขาน้ำแข็งภูเขาหิมะนะก็ แต่ตรงนี้เราไปหาตอนนี้เราขาด sweet table sweet sap โอเค แล้วก็ white meat เดี๋ยววันนี้เราจะทำ2 quest อะไรกันก็คือ quest own drafting table กับ quest quest ไม่น่าได้มันน่าจะได้อ๋อได้เดี๋ยวโอเคได้ ก็แค่อันนี้ได้อยู่เราใช้คนละอย่างกันโอเคดี เดี๋ยวก่อนอื่นเราเช็คของก่อนว่าเรามี gold nugget กี่อัน เราก็มี3อยู่นะพูดถึง แล้วก็อันนี้ตรง คูโคบลูม ดอกโคบลูมมาเป็นตรง3ก็ยังไม่มี อะไรที่มันแปลกๆอย่างแบบมาสัก 5-6 ช่องอยู่นะ ก็มีอันนี้อันหนึ่งที่มาดี Golden Shell เอาไว้ใช้คู่กับ ไอ้นี่ นะ ซาวสวีทก็เท่ากันโอเค เดี๋ยว วันนี้เราก่อนอื่นก็ลูบหัว และกินข้าว เอ้ยกินอะไรดีวันนี้ เออว่ะเราซื้อของมาแล้วนี่หว่าเดี๋ยวเราลองไปทำอาหารหน่อยดีกว่า เดี๋ยวมาหิวโอเค let's go เดี๋ยววันนี้ทำกับข้าวหน่อยเรามีวัตถุดิบแล้ว นี่เรามีแต่เราไม่มีสูตรนี่นมปั่น นมปั่นชิวๆเลย10เอามาสัก10ก่อน เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> เอามาใส่กระทะอย่างนี้เลย โคตรเทพ เท่จังๆ นี่มีทบอล มีใช้ขิงใช้กระเทียมด้วย 10อ่ะเดี๋ยวเอาสัก5ก่อน โอเค meatball 5ตอนนี้ได้2เมนูคือ meatball กับ meatball ซุปเห็ด แล้วก็มิลเชค นี่อันนี้ก็ได้นะ แต่ว่าเราไม่มี recipe หรือว่าเราต้องไปอัพก็ไม่รู้ นะ ทำให้มันหมดก่อน โอเค ต้องซื้อเนื้ออีกเพิ่ม เนื้อกระเทียมต้องซื้อมาเยอะๆหน่อย วันนี้วันพุธ วันพุธเราไปแช่น้ำพุ เราไปแช่อ่างน้ำร้อนได้ไหมวะ เดี๋ยวไปดูเดินไปเช็คอ่างน้ำร้อนก่อน ว่ามันวันนี้วันพุธไม่รู้ครับ ทางบ่อน้ำอ่างน้ำร้อนเขาปิดป่ะ โรงอาบน้ำอะ โรงอาบน้ำปิดวันไหน วันนี้ไม่ปิด โอเคดิ วันนี้ไม่ปิดก็ ไปฟาร์มของ เรากลับบ้านไปอาบน้ำ ไม่ใช่ ไปลงอาบน้ำก่อน เพราะว่า <laughs> เรา stamina หมดแล้ว เดี๋ยวไป refresh ฟรีหนึ่งรอบก่อน แล้วก็ ส่ง quest ให้ไลเนอร์เลยน่าจะได้แล้วมั้งเนี่ย โอ้ วันนี้มีคุณมาริเอลกับคุณเฮเลนามาอาบด้วยกัน2คนเองเลยเนี่ย นี่ เยี่ยมไปเลย โอ้ 2 ทุ่ม โอ้ย อยู่ดี มีก็มีคนวาร์ป หาไลเนอร์สิ เอาไปให้ไล ไปส่งไลเนอร์เลยแล้วกัน ไปไปไป ไปเลยไอ้หนู เฮ้ยมานั่งเป่าขลุ่ยเป่าปี่ตรงนี้เลย มา เอ้ยอะไรเนี่ย คุยก่อน เฮ้ยแม่ง กดผิด โอเคส่ง quest นี่ไปเลย โอ้ นายได้สิ่งที่ฉันต้องการแล้วเหรอโอเค ดีไปที่เวิร์กช็อปพันดีกว่า นี่อ๋อ นี่ ตอนนี้ฉันสามารถที่จะสร้างกุญแจให้เพื่อสำหรับเจ้าตู้เก็บของลิ้นชักนี้ได้แล้วนะ แต่ว่าฉันต้องการ เวลาสักหน่อยในการที่ต้องทำนะ เป็นอะไรเป็นวันสักประมาณวันพรุ่งนี้แล้วกันฉันจะทำเสร็จนะโอเคนะ เดี๋ยวฉันจะเรียก โอเคอ้าวออสแมน ดีฮะ โอเค ซ่อมตู้ก็ ซ่อม quest ซ่อมตู้ quest ซ่อมตู้ก็โอเคซ่อมตู้ไปแล้วเดี๋ยวส่งอีก quest หนึ่งด้วยต้องส่ง2 quest นี่ ส่ง10สวีท ไปไหนแล้วไปเร็วจังวะเมื่อกี้เป่าขลุ่ยอยู่แถวนี้ไม่ใช่ อ๋ออยู่ข้างบนวะ โอเคส่งอีกอันหนึ่ง อ๋อทำสิ่งลิสต์ที่คำขอเสร็จแล้วกันเหรอ ดีเยี่ยมโอเคทีนี้ก็ไปที่ทำงานฉันดีกว่ายังไงก็ตามละ แล้วก็ทำการอัปเกรด เอาละเริ่มมาเลย ปกปักปกปักปกปัก เจลู ยอดเยี่ยม นี่มันยอดเยี่ยมไปเลยไม่ใช่ไงเนี่ยฮะ ฉันต้องการโต๊ะวาดเขียน โต๊ะร่างแบบนี้มานานแล้วนะนี่ เอาแล้วตอนนี้ฉันก็สามารถทำงานได้เร็วขึ้นแล้วก็ ทำใน มาตรฐานที่ดีที่สูงขึ้นได้แล้วล่ะ ก็มาเจอฉัน ที่ฉันที่ร้านบ้างนะบางครั้งเนี่ยเดี๋ยวจะสร้างอะไรดีให้นะ ดีครับได้เลย โอเคเรา ตรงนี้อัปเกรดไปแล้ว เรายังเหลือเวลาอีกเท่าไหร่วะเนี่ย โอเคส่ง quest 2 quest นี้เสร็จแล้วเราเหลือ quest ตกปลาใช่ไหมแต่ก่อนอื่นเราไปฟาร์มก่อนแล้วกันเราต้องฟาร์มของอีกเพียบเลยตรงนี้ยังฟาร์มไม่เสร็จเลยเนี่ย เอาละ ตีหนึ่งครึ่งแล้วเราต้องรีบกลับบ้านก่อนไม่ได้เดี๋ยวรูร่วงมันร่วงแล้วมันจะลำบาก โอเค โอ้ลืมครับยาด้วยไปครับยาขายของเลยดีกว่า40แล้วพ่อหนุ่มโอเค ดูซิวันนี้มีอะไรน่าครับบ้าง ก็ เอายาเดิมๆแล้วกัน อันนี้ใช้เยอะไหมวะ อ่ะสักประมาณนี้ โอเค เท่านี้แหละเราไปนอนดีกว่า จะตีสองละ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ เราก็จบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ